เทียมมดลืมซื้อก็ได้กินย้อนอยู่เด้พี่น้อง ฉุกเฉินนี่ก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปไว้ในโรงผัก อันนี้ก็เประเซระเซีย อ่าฮะ คุณตาก็ทำงานของแกเสร็จแล้วเข้าบ้านแล้วค่ะ คลิปที่ผ่านมา ปลูกแล้วเขาไม่เห็น แต่คลิปนี้เขาเห็น โดนดุพี่น้องจ๋า อันนี้ยายแช่น้ำไว้เด้อ อันนี้เป็นไอ้ แช่น้ำไว้คืนนึงแล้วก็เอากระดาษชำระ ปกเอาไว้เอากระดาษชู่ๆปกเอาไว้ ก็เรียนตะลิอันนี้ก็เรียนตะลิเป็นภาษา ภาษาฟินเด้อ บ้านเราก็ผักชีจีนนั่นแหละค่ะ แช่น้ำเอาไว้ได้ไม่กี่เมล็ดเอง นับเมล็ดได้เลยเนี่ย ต้องโรยห่างๆถ้าโรยถี่ก็ ต้นเขาก็จะฝอย มันมันมันแตกแล้วค่ะเพราะว่า ยายแช่ไว้ สองคืน เสร็จแล้วก็เอาดินกลบเม็ดเข้าอีกทีนึง เมื่อกี้ตักน้ำลดไปแล้วค่ะรอบนึง ไม่ต้องกบหนา กบบางๆนะคะพวกนี้ก็จะปลูกโหระพา อันนี้จะเอาไว้ปลูกโหระพาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยจ้ะ
มันคือรกค่ะพี่น้อง เมื่อตอนซึกสือช่วงฤดูใบไม้ร่วงปกติยายสนจะปิ้นดินเอาไว้เด้อมันจะได้ไม่รก แต่ปีที่แล้วไม่ได้ไม่ได้ปิ้นมันก็เลยรก อันนี้ยาฟันสิงโตเป็นช่อดอกเลย ถามว่าเอาไหมจะเอาไปผัดกินค่ะ เดี๋ยววิธีผัดยายสนพี่น้องได้ไป ได้ไปดูไหมค่ะในคลิปที่แล้วเด้อค่ะเด้อ ยายสนทำคลิปให้ดูว่าทำอย่างไรที่ว่าเขาจะไม่ขมมากนะคะ ยายสนมีวิธีทำค่ะ เข้าไปชมคลิปที่ผ่านมาได้เด้อยายสนเอาไปแกงครั้งแรกนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็จะเอาไปอีก เป็นยาฟันสิงโต กินแล้วติดใจจ้ะ อันนี้จะเอาไปผัดปนกับเอ แล้วยายสนจะเอาไปผัดปนกับไอ้นั่นเด้อค่ะเด้อ เขาเรียกอะไรไอ้ ที่เก็บมาน่ะ ผักชีล้อม อันนี้มันขมอันนี้มันออกขมหน่อยๆเหมือนผักไส้เหมือนผักมะระเรานั่นแหละค่ะ มันจะขมเหมือนผักไส้ผักมะระเราแต่ว่า เดี๋ยวยายจะเอาไป ขยำเกลือก่อนผัดปกติยายยายสนจะไอ้ ปิ้นดินกับดินเด้อในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ พอเราปิ้นดินเสร็จแล้วเราก็เอากระเทียมมาฝังไว้ก่อนหิมะจะตก พอหิมะละลายมันก็โผล่ขึ้นมาแบบนี้แหละ ปีที่แล้วลืมพี่น้องเอ้ยลืมข่าว เพราะว่ากระเทียมเขา เราเอามาเสียบไว้ก่อนหิมะตกได้ค่ะ ลืมปิ้นดินแล้วก็ลืมเอากระเทียมมาลงไว้ อืม ได้หัวขาดพี่น้องเอ้ยอันนึง ถ้าว่าละโกยซิปูดีปิตาซี่ตาป้ายกะ กดตะเปรซี กืนตับตา มา เปรเซริซียาอันเนี้ย เดี๋ยวจะไปปลูกในโรงผัก ดู ตะมาเปรเซริซียา ไม่จะหิมะละลายมันก็ขึ้นค่ะ อ้อนมอนี่วัวที่เนี่ย <laughs> อันนี้ ดู อันที่ว่าในห้างแหละเราซื้อมาไอ้ผักใบหยิกๆนั่นแหละค่ะ คนไหนกินยาเยอะๆกินดีเด้อ เดี๋ยวยายสนจะไปงัดไปปลูกในโรงผัก เงาเขาใหญ่เขาแก่แล้วเขาจะได้ขึ้นง่ายๆถ้าไปซื้อในตลาดมาเราก็เหมือนดำนานะคะ เอามาปลูกกว่าเขาจะฟื้นเนาะค่ะเนาะก็กินเวลาไปหลายอาทิตย์มิเห็นซะบ้านนะองก็ซะ ลบไปตาห่มมา อ๋อ คุณตาก็ทำงานของแกเสร็จแล้วเข้าบ้านแล้วค่ะเนาะเสียดายมันเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็เลยจะเอามาปลูกใส่กระถางเนี่ย เอาดินใส่กระถางแล้วจะปลูกใส่กระถางนี่แหละ เคยมีไหมเอากระเทียมปลูกใส่กระถางพี่น้อง ลืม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 จริงๆ เราปีนดินเสร็จแล้วก็เอาเอกกระเทียมมาเสียบไว้มันก็ขึ้น เมื่อปีที่ปีก่อนนู่นยายสนทำแบบนั้นแหละค่ะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะนิดหน่อยก็มาใส่กระถางไว้กินใบมันเนาะ นะมันงามๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ ไม่เป็นไรหรอกเนาะพี่น้องเนาะก็ปลูกไว้ ปลูกไว้กินปลูกไว้ดูไป เสียดายไปซับหน่อมันนี่ บางทีน่ะ ก็ปลูกไว้ชื่นชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่อะไรมากหรอกปลูกไว้ชื่นชม เหมือนคนเฒ่าคนแก่บ้านเรานั่นแหละค่ะ อยู่เฉยๆว่างๆเนาะก็ปลูกนู่นปลูกนี่ทำนู่นทำนี่ก็ได้กินไม่ได้กินก็ขอให้ได้ชื่นชมเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ เอ้าเวลาไม่มีกระเทียมมดลืมซื้อก็ได้กินย้อนอยู่เด้พี่น้อง ฉุกเฉินนี่ก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปไว้ในโรงผัก อันนี้ก็เประเซระซียะ ที่ขุดออกมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ หิมะตกหิมะละลายก็ยังไม่ตายอยู่ ตมะอุโลโกนามะ กุลุมิสุลาซิเตนเซโนเซ ปลูกทีละนิดละหน่อยค่ะ คุณตาดุอยู่เลย แกบอกว่ากลางคืนมันติดลบอยู่มันหนาวย yaison ไม่เชื่อแกดอก
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
แกได้กินผักย้อนที่ย้อน yaison นี่แหละค่ะ
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
กินผักเพราะ yaison ดื้อนี่แหละค่ะ ปีที่แล้วแกก็ห้าม yaison แบบนี้แหละค่ะสลัดแกก็ได้กินก่อนบ้านเขา
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
คลิปที่แล้วลงสลัดให้แกตรงนี้ แกห้ามไม่ให้ลงแกว่ามันหนาวอยู่
ฤดูกาล
แต่ yaison ดื้อ
และวันเวลา
มันขึ้นอยู่หรอกค่ะ ผักกาดแบบนี้
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
อุ้ยไส้เดือนตัวเบลเลอร์